สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับเอเวอร์ตันเสมอกับทางด้านสเปอร์ สอง ประตูต่อ สอง คู่ที่ สองไบรตันชนะคริสตัลพาเลซ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ สามเบอร์ลีเสมอกับทางด้านฟูแล่ม สอง ประตูต่อ สอง คู่ที่ สี่นิวคาสเซิลเสมอกับทางด้านลูตันทาวน์ สี่ ประตูต่อ สี่ คู่ที่ ห้าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับแอสตันวิลล่า ศูนย์ ประตูต่อ ห้า ลีกาลาลีกาสเปน คู่แรกครับบาเลนเซียชนะอัลเมเรีย สอง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ สองอาลาเบสแพ้ให้กับบาร์เซโลนา หนึ่ง ประตูต่อ สาม ลีกัลโช่เซเรียอา คู่แรกโฟรซิโนเนแพ้ให้กับเอซีมิลาน สอง ประตูต่อ สาม คู่ที่ สองโบโลญญาชนะชาซูโอโร สี่ ประตูต่อ สอง ลีกบุนเดสลีกา คู่แรกครับไบเยิร์นมิวนิกชนะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค สาม ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ สองโบคุมเสมอกับทางด้านเอาสบวก หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และคู่สุดท้ายไฟบวกแพ้ให้กับสตุตการ์ด หนึ่ง ประตูต่อ สาม สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับเชลซีพบกับวูลแฮมตัน คู่ที่สองแมนยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮม คู่ที่สามบอร์นมัธพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ คู่ที่สี่อาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูล ศึกต่อมาเป็นของลีกาลาลีกาสเปน คู่แรกครับบิยาเรอันพบกับกาดิก คู่ที่สองโอซาซูน่าพบกับเซลตาบีโก คู่ที่สามเรอัลมาดริดพบกับแอตมาดริด ศึกต่อมาเป็นของลีกัลโช่เซเรียอา คู่แรกครับโตริโนพบกับซาลานิตาน่า คู่ที่สองอตาลันตาพบกับลาซิโอ คู่ที่สามอินเตอร์มิลานพบกับยูเวนตุส ศึกต่อมาเป็นของลีกบุนเดสลีกา คู่แรกครับโวศบวอพบกับฮอฟเฟนไฮ คู่ที่สองแอร์เบไลซิกพบกับอูนิโอนเบอร์ลิน ศึกสุดท้ายของวันนี้เป็นของลีกเอิงฝรั่งเศส คู่แรกครับโมนาโกพบกับเลออาบ คู่ที่สองครับแบร์พบกับนีด และคู่สุดท้ายของวันนี้โอลิมปิกลียงพบกับโอลิมปิกมาร์เซยอ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ